กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รายงานสภาพอากาศประจำวัน ขอคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ หากเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ รายงานสภาพอากาศวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและประเทศลาว ตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ และมีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนบางช่วงอากาศร้อนในตอนกลางวันครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยครับ คาดการณ์อากาศในวันนี้ครับ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำปางพะเยาน่าน อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิและขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรี กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี สระแก้วระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรครับ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ